หนุ่มศรรามแจงเบอร์โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้เหตุจากอดีตภรรยาล่าสุดคนใกล้ชิดกุ้งพลอยตอบแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีเรื่องมาให้หนักใจอีกแล้วสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่ล่าสุดได้โพสต์ข้อความลงบนอินสตาแกรมโดยระบุว่าเบอร์โทรศัพท์มีปัญหาใช้งานไม่ได้เผยอดีตภรรยาไปทำเรื่องขอซิมใหม่พร้อมกับชี้แจงที่มาที่ไปของเบอร์อย่างละเอียดทำไปเพื่อไรลั่นชีวิตขออยู่อย่างสงบสุข โดยข้อความดังกล่าวมีดังนี้ขณะนี้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวขององค์ผมเกิดปัญหาเครื่องที่ตัวผมไม่สามารถโทรออกหรือรับสายได้ยังไม่ทราบสาเหตุหากมีใครใช้เบอร์โทรศัพท์ผมโทรหาขณะนี้ไม่ใช่ผมนะครับหากมีใครต้องการติดต่อผมเรื่องงานหรือเรื่องใดๆให้โทรหาพี่ตัวเล็กผู้จัดการ ส่วนตัวผมตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่บนโปรไฟล์ของอินสตาแกรมครับผม ขออนุญาตรบกวนช่วยส่งต่อด้วยนะครับผมขอบพระคุณครับผมด้วยความเคารพครับผมศรรามเทพพิทักษ์และอีกหนึ่งข้อความที่ได้แจ้งเหตุขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไม่ได้อย่างละเอียดพร้อมกับตั้งข้อสังเกตไว้ขออนุญาตชี้แจงนะครับเรื่องปัญหาของโทรศัพท์ผมเบอร์โทรเป็นชื่อของอดีตภรรยาส่วนแคร่งและเบอร์ผมได้เป็นผู้ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มา โดยตลอดอดีตภรรยาได้กล่าวอ้างว่าโทรศัพท์ของตนหายจึงมีความจำเป็นต้องไปขอซิมใหม่ที่ศูนย์โดยอ้างว่าจำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้อยู่ทุกวันไม่ได้จึงไปขอซิมใหม่กับทางศูนย์อดีตภรรยาอาซิมซึ่งเป็นเบอร์ที่ผมใช้ทำงานและทำธุรกรรมต่างๆโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ผมทราบจนกระทั่งได้มีการเปิดเครื่องและรับสายของน้องชายผมจำสียองได้ จึงได้มีการพูดคุยกันหลังจากนั้นน้องชายผมพยายามติดต่อผมแต่ไม่ได้จึงโทรมาแจ้งเรื่องนี้ให้ผมทราบกับแม่บ้านหลังจากนั้นผมจึงโพสต์เรื่ององค์โทรศัพท์ของผมเพื่อให้บุคคลใกล้ชิดหรือติดต่องานทราบเพื่อป้องกันปัญหาซึ่งอาจเกิดขึ้นเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับผมและลูกเหมือนที่เคยผ่านมาเพราะผมไม่ทราบเจตนาของทางอีกฝ่ายว่าทำไปเพื่ออะไร หลังจากโพสต์ไม่นานอดีตภรรยาได้นำซิมมาฝากคืนเอาไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้าน ขณะนี้ได้มีการพูดคุยและดำเนินการเปลี่ยนชื่อให้ผมมาเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องกราบขอบพระคุณแฟนทุกคนที่ช่วยเหลือและให้คำแนะนำด้วยความเคารพครับผมข้อสังเกต 1 โทรศัพท์หายทำไมไม่แจ้งความ 2. ถ้าแจ้งความก็แสดงว่าจำเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองได้แล้วจะมาขอซิมใหม่เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ผมถือเครื่องทำไมโดยที่ไม่แจ้งผมทำไมถึงไม่ขอซิมใหม่เป็นเบอร์ของตัวเองมีวัตถุประสงค์อะไร 3. จำเบอร์โทรศัพท์ที่ตัวเองใช้ทุกวันไม่ได้เป็นไปได้หรือ 4. ถ้าน้องชายผมไม่โทรไปและจำได้ว่าเป็นอดีตภรรยาและไม่ได้แจ้งให้ผมทราบ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับผมผมไม่สามารถใช้โทรศัพท์ติดต่อใครได้เลยหรือประสานงานที่รับผิดชอบไว้ได้ชีวิตผมต้องการอยู่กับลูกแบบสงบไม่ต้องการความวุ่นวายหลังจากเกิดประเด็นดังกล่าวขึ้นทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงได้ต่อสายตรงไปหาคนสนิทถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแหล่งข่าวเล่าให้กับทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิง ฟังว่าเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทราบแล้วและเป็นเรื่องที่ตนเองอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยในการเดินทางไปแจ้งความจริงเนื่องจากโทรศัพท์มือถือของกุ้งพลอยอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามหายและเนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวจึงอยากให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าน่าจะให้ข้อมูลได้ละเอียดกว่านี้